เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
สามสองหนึ่ง
โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูโจทย์คณิตศาสตร์นะครับ คณิตศาสตร์ประยุกต์ปีละ หกหก นะครับ ปีที่แล้วนะ ซึ่งโจทย์วันนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ยากนะครับ เอามาดูกันเลยนะครับ โฮมสเตย์แห่งหนึ่งมีห้องพักอยู่ สาม ห้อง ประกอบไปด้วยห้องขนาดเล็ก พักได้ไม่เกิน สอง คนนะครับ ห้องขนาดกลางพักไม่เกิน สี่ คน ห้องขนาดใหญ่พักไม่เกิน หก คน ปรากฏว่ามีลูกค้าโทรติดต่อเข้ามาจองในวันนี้เลยครับ วันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกเจ็ด จำนวน สอง กลุ่ม โดยกลุ่มแรกแจ้งผู้เข้าพัก หก คน และกลุ่มที่สองนะครับ ก็คือแจ้งผู้เข้าพัก สาม คนนะครับ อ่ะ แล้วเขาถามว่าเราจะมีวิธีการที่จะจัดผู้เข้าพักอย่างไรบ้างนะครับ นะครับ กี่วิธี โดยที่ผู้เข้าพักที่อยู่ต่างกลุ่มกัน ต้องไม่พักห้องเดียวกันนะครับ และผู้เข้าพักที่อยู่กลุ่มเดียวกันสามารถพักห้องเดียวกัน หรือแยกห้องกันก็ได้นะครับ โอเค เสร็จในนี้เข้าใจโจทย์หรือยัง โจทย์เนี่ยบอกว่ามีอยู่สองกลุ่มนะครับ ซึ่งขออนุญาตแทนนะครับ กลุ่มที่อยู่สามคนจะแทนด้วยสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเป็นแทนด้วยกลุ่มที่อยู่สามคนนะครับ อันนี้ก็คือแทนสามคน เห็นไหม ส่วนสีแดงนะครับ แทนด้วยกลุ่มหกคนนะครับ แทนหกคน เห็นไหม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราจะ อ่ะ มาดูคิดกรณีที่หนึ่งก่อนนะครับ ก่อนที่จะคิดกรณีที่หนึ่งนะครับ เราจะต้องดูก่อนนะครับว่าห้องพักเนี่ยมีอยู่สามห้องใช่ไหมครับ แสดงว่าห้องละหนึ่ง ห้องละหนึ่ง ห้องละหนึ่ง รวมกันเป็นสามห้องนะครับ ห้องพักที่หนึ่งนะครับ ก็คือห้องขนาดเล็กใช่ไหมครับ ห้องขนาดเล็กจุได้สองคน ห้องขนาดกลางจุได้สี่คน และห้องขนาดใหญ่จุได้ไม่เกินหกคนนะครับ อ่ะ วิธีคิดวิธีที่หนึ่งนะครับ เอ่อ เราจะเอาผู้เข้าพักสามคนนะครับ มาอยู่ในห้องขนาดกลางนะครับ แล้วก็ผู้เข้าพักหกคนเนี่ยอยู่ห้องขนาดใหญ่รวมกันเลยนะครับ หกคน ได้ไหมครับ ได้เนาะ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่หนึ่ง เป็นวิธีที่น่าจะง่ายนะครับ ต่อไปวิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองก็คือเราจะเอาผู้เข้าพักนะครับ ก็คือเราจะเอาผู้เข้าพักหนึ่งคนนะครับ มาอยู่ในห้องเล็ก แล้วก็ห้องกลางเนี่ยจะไว้สองคนนะครับ ในกลุ่มสามคนเนาะ ส่วนหกคนเนี่ยก็อยู่ห้องใหญ่เหมือนเดิมเลยนะครับ วิธีที่สามนะครับ เอาผู้เข้าพักสองคน นี่อยู่ในกลุ่มสามคนเนาะ มาไว้ห้องเล็ก แล้วก็ห้องกลางเนี่ยหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ห้องใหญ่เนี่ยเราก็ใส่ไปเลยหกคนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ต่อไปวิธีที่สี่ เราจะเอาผู้เข้าพักที่อยู่กลุ่มหกคนเนี่ยแยกออกมาแล้วเนาะ กลุ่มหกคนก็คือสีแดงนะครับ เราเอากลุ่มหกคนเนี่ยมาไว้ห้องเล็กหนึ่งคนนะครับ แล้วก็เอามาไว้ห้องใหญ่นะครับห้าคน อ่ะ ส่วนอีกสามคนกลุ่มสามคนเนี่ยก็อยู่ห้องกลางเหมือนเดิมนะครับ วิธีที่ห้านะครับ เอาผู้เข้าพักนะครับ ห้องขนาดเล็กนะครับ เอาไว้สองคนนะครับ ในกลุ่มหกคนเนาะ แล้วก็อีกสี่ อีกสาสี่คนนะครับ เราจะเอาไว้ห้องใหญ่ ซึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกสามคน ก็จะอยู่ห้องกลางนะครับ และวิธีสุดท้ายนะครับที่เป็นไปได้นะครับ นั่นก็คือเราจะเอาผู้เข้าพักนะครับ ที่อยู่กลุ่มหกคนเนี่ยมาอยู่ในห้องเล็กสองคน และห้องกลางสี่คน ส่วนห้องใหญ่เราจะเอาผู้เข้าพักสามคน ซึ่งวิธีนี้ไม่ค่อยแนะนำเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันดูเหมือนเอาคนน้อยมาอยู่ในห้องใหญ่ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยคุ้มค่าใช่ไหมครับ อาจจะประหยัดค่าไฟ อ่ะ เสร็จทีนี้ เสร็จทีนี้เนี่ย แต่ละวิธีนะครับ มันสามารถสลับสับเปลี่ยนได้ใช่ไหมครับ เราก็ลองมาคิดกันเลยนะครับ วิธีแรกนะครับ ห้องเล็กเนี่ยไม่มีใครเลยนะครับ ก็คือสามเลือกศูนย์นะครับ คูณกับสามเลือกสามนะครับ ห้องกลางเนาะ แล้วก็หกเลือกหกนะครับ ก็จะได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ ก็คือได้หนึ่งวิธี นี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่สองเนาะ ก็คือห้องเล็กนะครับ ก็คือเลือกมาหนึ่งคนก็คือสามเลือกหนึ่ง ห้องกลางก็คือสองเลือกสองนะครับ แล้วห้องใหญ่ก็คือหกเลือกหกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ เอ่อ สามคูณหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ ก็จะได้สามวิธี เห็นไหม วิธีที่สามนะครับ เราก็จะได้สามเลือกสองนะครับ แล้วก็หนึ่งเลือกหนึ่ง แล้วก็หกเลือกหกนะครับ ก็จะได้สามคูณหนึ่งนะครับ คูณหนึ่ง ได้สามวิธีเหมือนกันนะครับ วิธีที่สี่นะครับ วิธีที่สี่ก็คือ อันนี้เนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่แล้วใช่ไหมครับ ก็คือหกเลือกหนึ่งคนนะครับ แล้วก็สามเลือกสามเหมือนเดิม แล้วก็หก เอ่อ ห้าเลือกห้านะครับ ห้าคน เลือกมา ห้า คนนะครับ ก็จะได้ หก คูณ หนึ่ง คูณ หนึ่ง นะครับ ได้ หก วิธี วิธีที่ห้า วิธีที่ห้านะครับ ก็จะได้ว่า หก เลือก สอง นะครับ สาม เลือก สาม แล้วก็ สี่ เลือก สี่ อ่า วิธีนี้ได้กี่วิธีครับ ได้ หก เลือก สอง ได้กี่วิธี ได้ หนึ่ง คูณ หนึ่ง เท่ากับ อ่ะ ติดเอาไว้ก่อนเนาะ ส่วนวิธีที่หกนะครับ ก็คือ หก เลือก สอง ใช่ไหมครับ แล้วก็ หก เลือก สี่ แล้วก็ สาม เลือก สาม นะครับ ก็จะได้ หนึ่ง คูณ หนึ่ง ใช่ไหม อันนี้นะครับ หก เลือก สอง ก็จะได้ สิบห้า วิธี ขออภัยตรงนี้เป็นสี่เลือกสี่เนาะ ก็จะได้ หนึ่ง คูณ สิบห้า อ่า ตอนนี้เราก็จะได้ทั้งหมด สิบห้า วิธีนะครับ อ่า วิธีที่ห้าได้ สิบห้า วิธี วิธีที่หกได้ สิบห้า วิธี เพราะฉะนั้นแล้วก็เอาวิธีทั้งหมดนะครับ มารวมกัน เอา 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 หลุด เอาวิธีทั้งหมดมารวมกันก็คือ วิธีที่หนึ่งได้หนึ่งวิธี วิธีที่สองได้สามวิธี วิธีที่สามได้สามวิธี วิธีที่สี่ได้หกวิธี วิธีที่ห้าได้สิบห้าวิธี และวิธีที่หกได้สิบห้าวิธีนะครับ ก็รวมกันอันนี้ได้สามสิบ อันนี้ได้สิบ อันนี้ได้สามนะครับ รวมกันก็จะได้ สามบวกสิบบวกสามสิบ ก็จะได้ สี่สิบสาม วิธีนะครับ ก็เขียนสรุปไปนะครับ ดังนั้นแล้ว ดังนั้นแล้วนะครับ วิธีที่จะจัดผู้เข้าพักนะครับ เขียนไม่สวยเลย วิธีที่จะจัดผู้เข้าพัก สองกลุ่มนี้ ได้ สี่สิบสาม วิธี จบ